ในห้วงเวลาที่แผ่นดินสยามกำลังเผชิญสงครามหนักหนากับหงสาวดี พระนเรศทรงนำทัพขึ้นเหนือปกป้องเอกราชให้ปวงชน แต่ในยามที่แผ่นดินเรายังไม่ทันตั้งตัวได้ดี เขมรกลับซุ่มโจมตีอย่างไร้สัตว์ พวกมันยกทัพลับเข้ามาทางตะวันออก ปล้นสะดมเมืองชายแดนปราจีนบุรี จันทบุรี บ้านเมืองแตกตื่นผู้คนล้มตายเสียงกรีดร้องดังก้องท้องทุ่ง เมื่อข่าวถึงพระเนตรพระกรรณพระนเรศทรงกริ้วนัก มิใช่เพราะข้าศึกเข้ารุกรานแผ่นดิน แต่เพราะพวกมันหักหลัง ยามพม่าบุกพวกเขาเงียบ แต่เมื่อเราอ่อนแรงพวกมันกลับแทงข้างหลัง พระองค์ไม่กล่าวถ้อยคำมาก แค่ทรงสั่งการเราจะไปสั่งสอนเขมร แผ่นดินนี้รอดมาเพราะเลือดปู่ย่าตายาย ใครกล้าข้ามเข้ามาเหยียบจะไม่มีวันได้กลับ เพลิงแห่งความพิโรธลุกโชน ธงชัยโบกสะบัดเหนือกองทัพใหญ่ ทหารไทยนับหมื่นเรียงแถวแน่นแนวป่า อาวุธครบมือม้าศึกพร้อมเหยียบผ่านศัตรู ผลลัพธ์ พระองค์สามารถตีกรุงพระนครหลวงของเขมรแตก จับกษัตริย์เขมรได้และเปลี่ยนราชวงศ์ สยามเป็นฝ่ายยึดอำนาจเหนือเขมร และควบคุมการเมืองการปกครองของเขมรในยุคนั้น เขมรกลายเป็นรัฐบรรณาการส่งเครื่องราชบรรณาการให้ไทยเป็นเวลาหลายสิบปี